ทางทรหดขนาด น้องมาเลยจ้าเห็นมั้นี่นะ เห็ดเผาะจ้าเห็ดเผาะ ปาดปันไข่เข็ดเกี้ยมขี้เกียมเลยจ้า เนี่ย เต็มเลยเต็มเลยขาวเต็มดินแล้วจ้าหน่วยใหญ่ๆงามๆเลยจ้าขาวๆเลย โอ้ จ้าเม็ดนึง อืม มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดเผาะนำกันนะจ้า พุ่นนะ นี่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 ทางนี้จ้าทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ สวัสดีจ้าพบกับช่องแม่น้องแก้วอีกแล้วจ้า วันนี้แม่น้องแก้วกับพาพี่พาน้อง เปลี่ยนในการหาอยู่หากินนะจ้าเนาะ มาตามล่าหาเบิ่งเห็ดเผาะนะจ้า มื้อนี้แม่น้องแก้วกับมาภูไกลๆแล้วจ้ะพี่น้องประมาณยี่สิบโลนะจ้าเนาะ บ้านปลายกันแท้นะจ้า แม่น้องแก้วกับมาถึงภูในในสุดเลยนะจ้าเนาะ ไปลุ้นไปชมนำกันนะจ้า ว่าสิหมานบ่ มาเบิ่งเห็ดเผาะน้ำเซาะนะจ้าซาเพิ่นก็ว่าได้คนละสองโลสามโลนะจ้าเนาะ แม่น้องเกดมาจะเป็นแนวใดมาลุ้นนำกันนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ร่วมเดินทางกับพ่อบ้านนะจ้า แม่น้องเกดก็ขึ้นมาสายเติบไปจ้ะเนาะสิบโมงจ้ะ เพราะว่ามีได้มีภารกิจที่บ้านนะจ๊ะเนาะ เสร็จจากภารกิจแล้วก็เดิน มาเบิ่งนะจ๊ะเนาะได้ยินแต่ซาเพิ่น ว่าเพิ่นได้เพิ่นหมานหลาย ไปลุ้นไปชมนำกันเลยจ้า น้องมาเลยจ้าเห็นมั้นี่นะ เห็ดเผาะจ้าเห็ดเผาะ ปาดปันไข่เข็ดเกี้ยมขี้เกียมเลยจ้า เนี่ย เต็มเลยเต็มเลยขาวเต็มดินแล้วจ้าหน่วยใหญ่ๆงามๆเลยจ้าขาวๆเลย โอ้ จ้าเม็ดนึง อืม มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดเผาะนำกันนะจ้า พุ่นนะ นี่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 ทางนี้จ้าทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ กำหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง หากันต่อจ้า พอแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องนี่นะ เห็นป่ะจ้า หมูนี่สี่ดอกแล้วจ้ะพี่น้องนี่นะจุ่มกันเลยจ้า มาเบิ่งแล้วจ้ะเนาะซาแม่น้องเกดสิเป็นยังไงซาเพิ่นละหมานหมาน ได้คนละสองโลสามโลจ้า แม่น้องเกดได้บางโลนึงก็ดีใจแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> หาหน่วยแล้วจ้า นี่จ้าอัปเดตกระตา ก็ได้เยอะบ้างแล้วขีดนึงเลยจ้า นี่ไปแล้วจ้าพี่น้องใกล้ๆกันก็เมื่อกี้นี่จ้า หนึ่งดอกจ้า สองดอก อุ้ยพูดนะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บยับก่อน อุ้ยพี่นะพี่น้อง สามดอกนี่ดอกใหญ่ๆเลยจ้า สี่ดอกโอ้ยจะใส่ขี้ดินกับพี่ห้าดอก บาดพี่น้องหกดอกจ้า นี่นะดอกที่เจ็ดโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเอาไว้ได้ พี่จ้ากลายไปแล้วกลายไปแล้ว จ้าพี่น้องดอกที่เจ็ดจ้า น้องเกดยังบริเคลียร์ดินนะจ้านี่ นี่ดอกนึงอ่ะจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้านี่เอากองไว้ก่อน นี่ดอกนี้จ้า ดอกที่แปดจ้านี่นะ สวยเลยจ้า อุ้ยดอกที่เก้า ว้ายดอกที่เก้าบัดยังเจาะแล้วจ้านี่นะโอ้ยเสียดาย นี่นะอยู่ใต้ดินอีกดอกนึงนี่นะไม่ต้องเกตว่าอยู่ทันได้เคลียร์ ที่เก้า ต้องเคลียร์เบิ่งนะจ้ะเนาะ เพราะว่าดินมันอ่อนๆ จ้ะพี่น้องดอกที่สิบอยู่นี่ นี่นะ โอ้ยบังหยา โอ้ยสิบดอกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง สอง สี่ ห้าหกเจ็ด โอ้ยพี่น้องนี่นะ เต็มกำเลยจ้าอุ้ยเฮียเฮียแล้ว นี่ดอกใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง มีน้องเกดจนลูกกายไปเลยจ้านี่นะ ป๊าดพี่น้องดอกเห็ดนะ โอ้โหไปนะ หวานตลับอย่ามองเลยจ้านี่นะ น้องเกดเคลียร์กันจ้าบัดนี้ สิบเอ็ดดอกจะดอนนี่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ากลายไปอีกแล้วดิ สิบสองดอก โอ้ย พอแล้วจ้ะพี่น้อง นี่สามหน่วยจ้ะ หนึ่งหน่วย สองหน่วย มีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ใช่เลย อีกหน่วยหนึ่งไม่ใช่เลย โอ้ยแม่น้องเกดเหยียบไปเลย นี่จ้า โอ้ยสี่บ่ได้จ้ะพี่น้องนี่นะหน่วยหนึ่งเลย นี่สี่ เนี่ยเราเก็บเก็บมานำเลยนะจ้า บัดนี้ก็ บวงขูดบ้างนะจ้ะเนาะ ถ้ามาเห็นแล้วก็บวงขูดบ้างจ้ะเจอมันอยู่ใต้ขี้ดินอีก บ่มีจ้ะพี่น้อง มีเขามีมีซ้ำเห็นนะจ้ะ บ่อยู่ใต้ดินเลยมองนะ นี่จ้า โอ้ย เห็ดยังขาวๆอยู่นะจ้ะพี่น้อง เห็ดยังบ่แก่แล้วจ้ะ พอแล้วจ้ะพี่น้อง สองหน่วยจ้ะ ข้างล่างอีกนะจ๊ะเนาะ พี่น้องสามหน่วยจ้ะ สามหน่วยจ้ะพี่น้อง หนึ่ง สองสามจ้า สองหน่วยจ้ะพี่น้อง เห็นว่าจ้า อุ้ยนี่จ้ะพี่น้องอีกหน่วยหนึงจ้า นี่ เก็บเคลียร์บ้างก็จ้า หมดแล้วบ่ หมดแล้วพี่น้อง ไปสามจ้ามังเลย สอง ดอกจ้า สองดอกนะจ้ามือ เห็นแล้วจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้า นี่ แม่น้องเกดละ เอาอยู่พ้นเดียวนะจ้ะพี่น้อง อันนี้นะจ้านี่ นี่ ใส่ละ สี่จ้ามีสี่ไหน สี่ดอกสี่ดอก จ้า แค่นี้ละจ้า สองไข่นะจ๊ะเนาะ ข้างบนนี่ไข่หนึ่งจ้ะ อยู่นี่อีกสองหน่วยจ้ะพี่น้อง จ้าหน่วยหนึ่งนี่จ้า เห็นปะจ้า ข้างบนอีกหน่วยหนึ่งจ้านี่ เก็บกันเลยจ้า อุ้ยเก็บไปได้ จ้า สามหน่วยนะจ๊ะเนาะ ไข่หนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ ข้างบนอีกสองนะจ๊ะเนาะ อุ้ยสามแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย จ้ะเป็นสี่ไข่จ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง เห็นไหมจ้ะ สี่หน่วยจ้ะพี่น้อง สี่ดอกสี่ดอก จ้า พี่น้องเกดเคลียร์กันจ้าบัดนี้ อีกสามหน่วยจ้ะพี่น้อง หน่วยหนึ่งจ้า ตรงนี้อีกหน่วยหนึ่งนะจ้า ข้างบนนี่จ้ะพี่น้อง สามหน่วยสี่หน่วยจ้ะพี่น้องนี่ เห็นไหมจ้า มีสามหน่วยจ้ะพี่น้อง ปาดพี่น้องเอาไปนะ ไข่เห็ดเผาะสมัยใหญ่จ้ะจ้าหน่วยเห็ดเผาะนะ โอ้ย ไปนะ สามหน่วยเลยจ้ะ ใหญ่คัก อันนั้นนะจ้ะพี่น้องก็มาสรุปคลิปการหาเห็ดเผาะของแม่น้องเกดมื้อนี้จ้าหมานหมานพี่น้องขนาดแม่น้องเกดมาจนสี่สิบเอ็ดโมงแล้วจ้ะเนาะออกจากบ้านสิบโมงฮอดพี่กับไปสิบเอ็ดโมงแล้วจ้าเพราะว่า ระยะทางก็ไกลแล้วจ้าบ้านคันแท้ พิกัดมื้อนี้กับภูคันแท้แล้วจ้าบ้านคันแท้ ภูบ้านบ้านที่ เป็นบ้านสุดนะจ้าเนาะถนนสุดบ่มีทางไปไสมีแต่ภูเขานะจ้า อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะจ้าเนาะ แต่บัดนี้มาฮอดนั่นน่ะสุดบ้านเขาแล้วก็ขี่รถขึ้นภูอีกสามหน่วยภูเลยจ้ะพี่น้องไกลขนาดเลยจ้า แต่ก็คุ้มค่านะจ๊ะเนาะที่แม่น้องเกดมาไกลจ้ะมื้อนี้นะ เห็ดเผาะก็อ่อนๆเลยจ้ะพี่น้องขาวๆเลยจ้ะนี่นะ มันเป็นหน่วยบ่ได้เฒ่าเลยจ้าเนี่ยพอดีกินเลย หน่วยขาวๆเลยจ้ะเนาะ ได้เป็นกิโลแล้วจ้ะนี่นะก็ได้ สมกับคำเพิ่นล่ำลือนะจ้าเพิ่นได้กันสองสามโลแม่น้องเกดกะมากันประมาณสามชั่วโมงก็ได้ได้เป็นโลนะจ้า เก่งมาก ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่น้องเกด channel ด้วยจ้า ในการทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันจ้าพบกันคลิปหน้านะจ้าสวัสดีจ้า